โหนกระแสแต่เช้า สวัสดีครับ พบกันกับผมสงกานต์อัจฉริยทรัพย์และพระมหาสมปองตาลปุตโตในรายการ
เจริญพร โหนกระแส
แต่เช้า
โอ้โห
พบกันทุกวันอาทิตย์ครับเวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีทางช่องสามสิบสาม HD ครับ
เจริญพรนะ
นะครับวันนี้ เราเหมือนกับโล่งๆไปอย่างนะ
เออหายไปไหน
ปกติจะมีพี่หนุ่ม กรรชัยนั่งตรงนี้มีรอยยิ้ม
เออมีรอย
เหงาไหมพระอาจารย์
ไม่เหงาแล้วครับ
เราเชื่อว่าท่านผู้ชมคงเออนี่ที่ว่างๆของใครนี่ที่ของพี่หนุ่ม
ไม่มีเขาบ้างก็ดีอาตมาจะได้มีบทพูดมากขึ้น เคลียร์นิดนึงบางคนเอ๋พระอะไรมานั่งอ่านข่าวอะไรยังไงยังไง
อืม ครับ
ก็ไม่ได้นั่งอ่านข่าวนะเวลาเราดูข่าวดูอะไรเราก็ต้องวิเคราะห์ว่ามันเกิดผลดีผลเสียกับชีวิตเราไหมกับสังคมไหม
ครับ อืม
ในแง่กฎหมายว่ายังไงในแง่กฎแห่งกรรมมหาสมปองก็จะมาบอกว่าเป็นอย่างไรอะไรควรทำไม่ควรทำท่านต้องชี้แจง
อืม นั่นแสดงว่านี่วันนี้มาก็เป็นทั้งทางโลกและทางธรรม
ถูกต้อง
เราจะมาคุยกันแบบสบายสบาย
สบายสบาย
อืม
และเรื่องไหนที่เป็นกระแสในรอบสัปดาห์
ครับเราก็จะมาโหนกระแส
ก็มา แต่เช้ากันเจริญพรวันนี้เรื่องอะไรฮะ
ครับ โอ้พระอาจารย์ที่แล้วเนี่ยผมเห็นตกใจดูในโซเชียลนะ
ทำไมยังไงยังไง
โอ้โหนี่มีผู้หญิงนั่งกันเซลฟี่
ไม่น้อย เซลฟี่
ถ่ายในห้องพิจารณาคดีศาล
แปลกตัวไหนคนเซลฟี่กันมันก็ปกติอยู่แล้ว
ปั๊บ ปกติแล้วเซลฟี่ตามที่ต่างๆได้แต่ในศาลไม่ได้พระอาจารย์
ข้างนอก อ่า ทำไมฮะ
ในศาลมึงต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของศาลที่พระอาจารย์ต้องนั่งสุภาพเรียบร้อย
เขามีกฎชัดเจนเลยเหรอ
นั่งไขว่ห้างก็ไม่ได้หรือคุยจอแจสีดังอันนี้เซลฟี่ไม่พอเอามาแชทอีก
แชทอีก
แชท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 ส่งกันส่งกันกับเพื่อน
ตกลงได้ใครทำนะเนี่ย
ตัวจำเลย
ใคร
จำเลยสามคนพระอาจารย์
นั่นก็คือ
คือเปรี้ยว
แล้วก็
นะเอิญแล้วก็ตัวของเพื่อนอีกคนหนึ่งเบนซ์
เบน โอ้โห
คดีนี่คดีหั่นศพนะพระอาจารย์
โอ
ที่ศาลจังหวัดขอนแก่น
้ แล้วเป็นยังไงฮะทีนี้
โอ้ตาอาจารย์ครับเรื่องนี้มันเกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางอยู่ๆเนี่ย ตัวจำเลยในคดีอัตราโทษประหารชีวิตเนี่ยมาเซลฟี่ทำมืองี้พระอาจารย์ในดูมือกันเนี่ย
โอ้ I love you
นี่ heartbeat หัวใจน้อยๆเนี่ย
หัวใจเกาหลี หัวใจเกาหลีเหมือนหน้าอาตมาตอนนี้
นี่
ดูวาวๆแบบเกาหลี
ที่สำคัญอาจารย์คือใช่ไหมว่าเรื่องนี้ทุกคนสงสัยเอ๊ะในห้องพิจารณามีภาพออกมาได้ยังไงแล้วก็เรากลัวการจะเลียนแบบแล้วถ้าเลียนแบบปุ๊บเนี่ย
อ่า
ความศักดิ์สิทธิ์ และในกระบวนการยุติธรรมเสียหาย
นึกภาพนักโทษแต่ละคนโดนตัดสินคดีที่มีมาหัวใจตลอด
นี่แหละสำคัญ
จะเป็นอย่างไร
เพื่อให้ได้ข้อเท็จจริง
เจริญพร
บางคนก็ไม่รู้ไปบอกกันว่าเรื่องนี้เอ่อมี ใครผิดบ้างแล้วศาลพิจารณาหรือยังที่ศาลจังหวัดขอนแก่นแล้วควรจะปฏิบัติหลักการอย่างไร
อืม เจริญพร เออเออไม่รู้นะนี่
วันนี้เป็นโอกาสอันดีครับได้เชิญท่านเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมท่านสราวุธเบญจกุลขณะนี้อยู่ในสายกับเราแล้วครับแต่เช้าครับ
เอ้าเจริญพรท่าน
กราบสวัสดีครับท่านเลขาครับ
ครับนมัสการพระคุณเจ้ากับท่าน
เจริญพร
สงกานต์ครับ
ครับ
เจริญพร
ท่านท่านเลขาครับเกี่ยวกับเรื่องของคดีเปรี้ยวเนี่ยที่ศาลจังหวัดขอนแก่นเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับกับพวกครับ
ครับก็จะเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองห้าหกหนึ่ง นะครับจำเลยทั้งสามคนนะครับ
ครับ ครับ
เปรี้ยวเอิญแล้วก็เบนซ์เนี่ย ได้ร่วมกันเซลฟี่นะครับแล้วก็ส่งข้อความไปยังจากห้องพิจารณาเนี่ยไปไปข้างนอกครับ
อืม ครับ
จากนั้น
แล้วเมื่อเซลฟี่แล้วเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์ผลกระทบอย่างไรกับศาลบ้างครับท่านครับ
ครับคือโดยปกติแล้วในการเอ่อ เข้าไปในบริเวณศาลนะครับจะต้องประพฤติตนให้เรียบร้อยในบริเวณศาลเหมือนที่ทางท่านทนายสงกานต์ได้เรียนท่านผู้ผู้ชมนะครับว่า
ครับ
เจริญพร
ตั้งแต่การแต่งกายการวางตัวต่างๆเนี่ยในบริเวณศาลเนี่ยต้องให้เกียรติสถานที่แล้วก็เคารพต่อสถานที่นะครับแล้วก็รวมทั้งความเรียบร้อยในการดำเนินความยุติธรรมของศาลเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับถ้าบุคคลใดพกพาอาวุธเข้าไปในบริเวณศาลเอายาเสพติดเข้าไปหรือว่าทำตัวไม่ประพฤติตนไม่เรียบร้อยบริเวณศาลเนี่ยถือว่าเป็นความผิดทางกฎหมายแล้วก็ศาลสามารถลงโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกินห้าร้อยบาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ
ท่านครับในความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลเนี่ยอยากจะเรียนท่านนะครับให้บอกกับพี่น้องประชาชนว่าในคดีเนี้ย ตัวของจำเลยทั้งสามเนี่ยมีการไต่สวนแล้วหรือยังครับและผลคดีเป็นอย่างไรครับ
เจริญพร
ครับศาลได้ไต่สวนเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้ ไต่สวนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมครับ สองห้าหกหนึ่ง
ครับ
ผลจากการไต่สวนไต่สวนนะครับจำเลยทั้งสามคนรับสารภาพว่าทำจริงนะครับ
อืม
ศาลเห็นว่าการที่จำเลยทั้งสามเนี่ยรับสารภาพเนี่ยแต่เป็นการจำนนต่อหลักฐานนะว่าได้มีการถ่ายรูปเซลฟี่จริงแล้วก็มีการส่งข้อความจริงนะครับ
อืม
เมื่อศาลเห็นว่าเป็นการจำจำนนต่อหลักฐานก็ไม่มีเหตุอันควรลดโทษนะครับแม้ว่าสารภาพก็ตามศาลก็เลยพิพากษาว่าผู้ถูกกล่าวหาคือจำเลยทั้งสามคนเนี่ยมีความผิดตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับ
ครับ ครับ
จำคุกคนละสองเดือน และปรับคนละห้าร้อยบาทนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าขณะนี้ยังไม่เคยได้รับโทษจำคุกมาก่อนศาลก็ให้โอกาสในการรอการลงโทษไว้มีกำหนดหนึ่งปีครับ
ท่านครับเดี๋ยวถามท่านสั้นๆนิดหนึ่งว่าบอกกับพี่น้องประชาชนว่าเวลาไปติดต่อศาลเนี่ยเอ่ออย่างไรได้บ้างครับบางคนใส่สายเดี่ยวสายยาวใส่สั้นเตออย่างนี้ได้ไหมครับท่านครับ
ไม่ได้ครับต้องต้องแต่งกายด้วยความสุภาพเรียบร้อยนะครับในการเข้าไปในบริเวณศาลนะครับในในห้องพิจารณาเนี่ยครับต้องแต่งกายด้วยความสุภาพเรียบร้อยนะครับ
ครับสุดท้ายจริงๆครับท่านครับก็คือตอนนี้ทางศาลได้มีนโยบายเลยครับว่าต่อไปเนี่ยเวลาใครเข้าไปในห้องพิจารณาเนี่ยห้ามติดเครื่องมือสื่อสารโทรศัพท์ต่างๆตอนนี้ไม่ทราบว่ามีข่าวคืบหน้าอย่างไรบ้างแล้วครับท่านครับ
ครับคือเดิมเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบหก นะครับเราก็ตระหนักถึงการใช้โทรศัพท์มือถือและก็เครื่องมือสื่อสารในในในศาลนะครับก็ได้มีหนังสือเวียนแจ้งไปศาลต่างๆทั่วประเทศแล้วแต่ว่า แต่ละศาลอาจมีวิธีปฏิบัติที่แตกต่างกันบางศาลอาจจะมีการเก็บมือถือมีล็อกเกอร์ใส่แต่บางศาลอาจจะไม่มีฉะนั้นช่องทางเหล่านี้อาจจะเป็นข้อขัดข้องที่ทำให้เกิดปัญหาในเรื่องนี้ตามมา ผมเองก็ได้สั่งการแล้วนะครับว่าจะได้ซักซ้อมวิธีปฏิบัติแล้วก็วางแนวทางให้เกิดความชัดเจนว่าเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำรอยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกนะครับเพราะศาลไม่อยากจะลงโทษใครที่ที่ไปกระทำประพฤติตนไม่เรียบร้อยในเวรศาลแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่บทบาททางสื่อมวลชนจะแจ้งให้ประชาชนทราบนะครับว่าสิ่งไหนทำได้ทำไม่ได้นี่จะเป็นประโยชน์อย่างมากครับ
ครับท่านครับต้องกราบขอบคุณมากๆเลยนะครับท่านครับกราบขอบพระคุณครับ
เจริญพรท่าน
โอ้โหพระอาจารย์เป็นความรู้อย่าง
ขอบพระคุณครับ
ครับ
นะ
เป็นความรู้อย่างยิ่งเลยนะครับที่ท่านเลขาศาลมาบอกกล่าวกันคราวนี้เวลาใครเวลาปฏิต่ออย่าไป
ต้อง
heartbeat อย่างนี้พระอาจารย์
ไม่ได้
heartbeat ปุ๊บคุกเลยไอคุกคุกเลย
อย่างนั้นเลย
นะครับพระอาจารย์
เจริญพร
อาจารย์ดูข่าวไหม
ข่าวเลย
ที่กระบี่ที่บอกว่ามีการฆ่าแปดศพอ่ะ
โอ้บังฟัดบังฟัด
อ่า
เป็นถึงไหนแล้วยังไงนะ
โอ้โหพระอาจารย์เรื่องราวนี้ท่านเห็นไหม ศาลพิพากษาประหารชีวิต
กระบี่ ประหารชีวิตนะ
ทำไมครับนี่
อะไรยัง จะ
I love you
ยังจะมา I love you อีกนะฮะ
บอก I love you บอกกับบรรดาญาติ
แสดงว่าไม่สลดเลยสิ
นี่แหละครับเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางในพระอาจารย์ครับ
ก็ 28 มีนาที่ผ่านมาก็มีคำตัดสินนะประหารชีวิตหกคนมีแปดคนเนี่ยหกคนนะ
ครับครับเป็นไงฮะ ครับ
อีกสองคนก็มีติดคุกสิบเก้าเดือนแล้วก็สิบสองเดือน
ครับ
แต่ว่าประเด็นก็คือว่าตอนที่หลังจากทราบคำตัดสินแล้วเดินออกมา
อ่า
บางคนก็เดินมาก็มองก็มีกองเชียร์มีครอบครัวนะแต่บังฟัดนี่เนี่ยโอ้โหหรือว่านายบังฟัดบ้านนพวงศกุล
ครับ อืม
ผู้ต้องหาฆ่านายวรยุทธ์สังหลังและญาติรวมแปดศพ
ครับ
เดินออกมาเนี่ยไม่สลดเลย
อืม
ส่งสัญลักษณ์ I love you
อืม
ให้กับคนที่มาเชียร์ด้วยก็เลยเป็นประเด็นว่าโอ้ไม่สลดใจเสียใจเศร้าใจเลยหรือไงฆ่าคนตายมากมายขนาดนั้น
ครับ อืม ครับ
ก็เป็นประเด็นกันโซเชียลเขาก็รุนแรงเหมือนกัน
ครับ
ในประเด็นนี้นะ
อืม
แล้วก็ทนายรู้จักกันไหมเนี่ยทนายนี่
อืม
ทนายของทางคุณเกรียงศักดิ์สารพี
จำเลย ทำอะไรทั้งหมด
บอกทั้งหมดไม่พอใจคำตัดสินเลยนะ
เอาก็มาอุทธรณ์ได้
อุทธรณ์ได้อีกเหรอ
ภายในสามสิบวันพระอาจารย์
ฆ่าคนแปดศพเลยนะ
ไม่เป็นไรอาจารย์คือตามกระบวนการยุติธรรมเนี่ยสู้ได้แต่ชั้นชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกา
โอ้โห
นี่แหละครับ
ไม่ประหารเลยนะครับตัดสินไปแล้วเนี่ย
คือคืออย่างนี้อาจารย์มันเป็นสิทธิ์ตามกระบวนการยุติธรรมเมื่อตัวจำเลยไม่พอใจในคำพิพากษาหรือประสงค์จะใช้สิทธิตามกฎหมายเนี่ย
เจริญพร
เขาก็สามารถอุทธรณ์ไปยังให้ศาลสูงเนี่ยพิจารณาคดีใหม่
โอ้โห
ไม่พิจารณาคดีใหม่พิจารณาคดีอีกครั้งหนึ่งได้
ไปถึงอุทธรณ์
ก็คืออุทธรณ์
ไปจนถึงฎีกา
ก็คือตามขั้นตอนชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกา
จะ จะกินเวลากี่ปีฮะเนี่ย
ก็โอ้โหก็น่าอยู่ไม่ต่ำกว่าห้าปีมั้งครับอาจารย์ทั้งสามศาลนะครับก็คือเป็นสิทธิ์ของตัวของจำเลยถ้าเห็นว่าศาลชั้นต้นมีคำพิพากษา
โอ้โห
ประหารชีวิตตัวเองหรือจำคุกตลอดชีวิตถ้าเขาไม่เห็นพ้องด้วย
เจริญพร
ก็ใช้สิทธิอุทธรณ์ตามกฎหมายได้ครับ
โอ้ในแง่กฎแห่งกรรมนี่คนก็คงจะอยากให้ได้รับกรรมเร็วๆนะ
อืม
เพราะว่าฆ่าคนตั้งแปดศพอะไรขนาดนี้นะ
ใช่
แม่ยังจะ I love you ไม่สลดอีกญาติญาติของฝ่ายผู้เสียชีวิตก็
อืม
รู้สึกเสียใจ
อาจารย์
เจริญพร
อีกเรื่องหนึ่ง
อย่างไร
รู้จักยาย่าไหม
เอา
ยาย่ายาย่า
เอาไว้ช่วงหน้าดีกว่าไหม
ล่ะ
แม่เรื่องมันยาวยาย่านี่เดี๋ยวจะมาจะเป็นยาย่าเอง
อืม ก้าวหนุ่มพอสนั่นแน่
หนูดูแลตัวเองได้ค่ะ
นั่นแน่ก็เดี๋ยวไปดูไป
ช่วงหน้าแล้วกันนะ
ตรงหน้าครับ โหนกระแสแต่เช้า โหนกระแสแต่เช้า
เอาละกลับมาโหนกระแสแต่เช้า
ต้องพูดถึงเรื่องวงการบันเทิง
เพราะเมื่อกี้เคยเครียดไปนิดนึงฆ่าคนตายอะไรต่างๆ
พูดวงการบันเทิงต้องพูดถึงยาย่า
เอาเขาบอกอวสานคู่จิ้นหรือเปล่า
อันนี้
ณเดชน์ยาย่า
แล้วก็พอสนี่
หลังๆห่างเหินกันไม่ค่อยลงไอจีวังกงวังเกิดไม่ค่อยที่จะอวยพร
อ่า
คุณแม่ก็หายหายไปแม่แก้วแม่ปลา
อืม
โยงกันไปใหญ่เลย
นี่ดูดู
ก็เลยเอ้าไม่ไม่รู้อะไรเป็นอะไรยังไง
นี่
พอมีงานงานหนึ่งเนี่ย
ครับ
นักข่าวก็ไปสัมภาษณ์เลย
นี่ณเดชน์
ว่าตกลงยังไง
อ่า
ใครงอนใครใครง้อใครความสัมพันธ์ยังเป็นยังไง
ครับ
ยังรักกันดีอยู่หรือเปล่า
นี่
คู่นี้แม่เสียดายเป็นพระอาตมาก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเยอะ
อ่า
เขาไปสัมภาษณ์หลายอย่างนักคงนักข่าว
ครับ
ว่าเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามีคลิปให้ฟังนะฮะ
นี่
ว่าตอนนักข่าวถามว่า ยังรักกันดีไหม
อ่ะ
ถ้าจะเลิกคุยเลิกคบกันแล้วจะบอกนักข่าวบอกแฟนคลับหรือเปล่า
เอาลองไปฟัง
เริ่มจากการเป็นเพื่อนกันนะครับเพราะสุดท้าย
ไปฟังดีกว่า
สุดท้ายแล้วจะจบยังไงผมว่าความเป็นเพื่อนหรือความรู้สึกเนี่ยมันไม่มีทางจางหายไปหรอกมันก็ยังเป็นความรู้สึกที่แบบอยู่ในความทรงจำที่ประทับใจอยู่แล้วตลอดเวลาอะไรเงี้ย ไม่รู้เหมือนกันนะผมว่า
ตามนี้เลยค่ะ อันนั้นคืออันนั้น
แต่มันก็คงไม่มีวันนั้นหรอกครับ ก็ถ้าพูดพูดตรงๆก็รักเขาแหละครับเพราะว่าเขาก็เป็น เราอยู่อยู่ด้วยกันมาแล้วเรียนเขาเรียนรู้ชีวิตด้วยกันมาค่อนข้างเยอะทั้งแบบ
ไปแล้ว
ไม่ไม่ คือไม่พูดพูดตรงคือความรักมันเป็นได้หลายรูปแบบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ตามคนที่ทำงานด้วยกันรู้จักกันมา ผ่านอะไรด้วยกันมาเพราะฉะนั้นมันมันมีเรื่องของความรักอยู่แล้วมันมันไม่ผิดหรอกครับที่ผมจะบอกเขาอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนที่พี่ณเดชน์บอกค่ะคือเราทั้งคู่เราผ่านอะไรกัน
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วคุณจะมาบอกว่าความรักหลายรูปแบบไม่ได้หรอกคุณณเดชน์คุกิมิยะ คุณพูดไปแล้วว่าเออพูดตรงๆก็ก็รักเขาแล้วครับ
อืม นี่
นี่เดี๋ยวนี้ยาย่ายาย่า โอ้โห
เขิน
แฟนคลับฟินมาก
อ่ะ
เสียดายเป็นพระไม่สามารถจะมีความรู้สึกร่วมได้มาก
ได้ไม่ได้นะ
ฟินเช่นเดียวกัน
พระอาจารย์เขาบอกก่อนหน้านี้นะ
ฟินเช่น ทำไมฮะ
ก่อนจะเหตุการณ์วันนี้เขาบอกทั้งสองคนละหองละแหงกันมากเลยแต่พอมาวันนี้มาเจอกันคู่จิ้น
อะไร คิดไปเอง
เขาบอกว่าถ่านไฟเก่ามันคลุกกลุ่นกุ้มกริบกุ้มกริบนะ
อื ม
อืม
คือเขาก็จะเป็นพี่น้องก็ได้เป็นเพื่อนก็ได้หรือหลายคนก็เชียร์ให้เป็นคู่รัก
อ่า
แล้วเดี๋ยวตอบดีมันเป็นเรื่องของหัวจิตหัวใจของคนคนหนึ่ง
ครับ
ที่มีต่อคนหนึ่งคนหนึ่งก็ก็น่ารักนะตอบอะไรได้น่ารักให้เกียรติส่วนพูดถึงอีกคนหนึ่ง
อ้าว อันนี้นะโชะ
ยาย่าบอก
อ่า
ไม่รู้เรื่องนะไม่สนิทไม่อะไรเลยนะ
อืม
ไม่รู้จักเลยก็มีรำคาญนิดนึง
อืม
นะแต่เขาบอกว่าเกาะกระแสหรือเปล่ายาย่าบอกไม่ใช้คำนั้นน่ารักมากเลยให้เกียรติไม่ขอใช้คำนั้น
อืม ที่เป็นนักกีฬาฟันดาบ
ก็อยากให้เกียรติกัน อ๋อ
ชื่อพอส
อ๋ออะไรเนี่ยนะ
อืม เห็นไหมเนี่ย
งั้นยาย่าบอกไม่รู้จัก
ไม่รู้จักนะ
อ่างั้นแฟนคลับ เอ็น วาย ทั้งหลายแค่หนึ่งในนั้นก็อยากจะบอกว่าอาตมาเอง เอ็น วาย ก็เชียร์
ครับ
คู่นี้ก็อยากให้รักกันแต่ว่าเขาจะรักกันแบบแฟนหรือว่าเป็นเพื่อนเป็นอะไรก็ถือว่าเป็นบุพเพสันนิวาสหรือเปล่า
เอานะ อันนี้
มันอยู่ตรงนี้ด้วย
นี่ อาจารย์ทันสมัยมากเลยเนี่ย
ทำไมเหรอ
โอ้โหบุพเพสันนิวาสพูดถึงนี่โอ้โหละครทางช่องสามสิบสามดังมาก
ว่าอย่างไรหรือ
เออเอออ๋อเจ้า
เกิดอะไรขึ้น
อ๋อเจ้า
จนทะลุถึงยุครัตนโกสินทร์นี้จากอยุธอยุธยา
อาจารย์ เชื่อไหมครับว่า
ไม่เชื่อได้ไหม
มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขาไปที่อำเภอ
ต้องเชื่อไหมเนี่ย
เชื่อสิครับ
ขอดูภาพดูภาพไหม
เขาแต่งชุดไทยไปทำบัตร
ใคร
เดี๋ยวไปดูกัน
ไปทำบัตรประชาชน
ถูก
แล้วใส่อะไรไป
ชุดไทยนี่
ฮะ
นี่ครับ
ใส่ชุดไทย
ชุดไทยๆครับ
หน้ามันไปนิดนึงนะน่าจะซับตรงนิดนึงหนึ่งตรงจมูกตรงข้างล่าง
นี่
หน้าผากด้วยอาตมาเนี่ยนะไม่ใช่เขา
นี่ โอ้โหนี่กระแสอเจ้านี่ดังมากเลยครับต้องบอกว่าน้องผู้หญิงคนนี้นะครับได้ทำสถิติเลย
โอ้โห ฮะ
หลังจากที่มีการถ่ายภาพในชุดไทยโอ้โหนี่คนแห่แหนหมดเลยนะ
โอ้
ไปชุดไทย
สวมชุดไทยห่มสบายทำบัตรประชาชนได้ไหมอ้าวก็ถามก็ถาม
นี่ อืม
ได้สิคซิตอะไรซิตซิตเนี่ยทำไมต้องมีซิตด้วยฮะ
อืม อืม
จัดเต็มเลยนะคะ
อืม
บัตรใบหนึ่งต้องอยู่กับเราเจ็ดปี
อืม
ออร่ากระจาย
แน่ถูก
จากอเจ้า สวยงามในชุดไทยงามอย่างไทยใส่ได้ไหมในแง่กฎหมาย
อืม ใส่ได้สิไม่ผิดกฎหมายพระอาจารย์เขาไม่ได้ถ่ายโป๊เปลือยนี่กระแสเอาเจ้าดังไม่อยู่ไม่อยู่อาจารย์วันนั้นไปนี่ที่
เออ โอ้โห
เอ่อบุพเพออกอากาศ
เจริญพร
มะม่วงน้ำปลาหวานโอ้โหหมด
อ่า หมูกระทะ
เอาพอพอช่วงช่วงเย็นผมไปเนี่ยไปตามแถวไอ้ ริมถนนสาย
ฟุตบาทฟุตบาท
สายสายฟุตบาท
สตรีทฟู้ด
นั่นหมดเลย
อะไร
ไอ้นั่นน่ะหมากระทุ
หมูกระทะ
นั่นแหละ
โอ้
<laughs> หมด
ถือว่าไม่รับที่เราพูดเมื่อกี้นี้
ไม่ทันไม่ได้
รอมาตรงรอมาตบตรงนี้นี่เอง
อ่าเลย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 ฟินเลยเรื่องนี้ กระแสอเจ้าดังจริงๆ
อ่า อเมริกานะองค์กรอะไรเออจำชื่อท่านไม่ได้ท่านมอบอีกสามแสนกว่าดอลลาร์สิบสิบกว่าล้านบาท
อืม อืม ครับ
มอบให้วัดชัยวัฒนาราม
อืม
นะเอาไปบำทนุบำรุงให้องค์กรที่ดูแลนะ
อืม
โอ้กระแสหลายอย่างผ้าไหมสุรินทร์
อืม
ปกติผ้าไหมนี่ขายยากเพราะว่าแพงคนกว่าจะได้กว่าจะเลี้ยงมอนปลูกมอนเลี้ยงไหมกว่าจะได้ได้ได้อะไรมา
อืม อืม อืม
ขายยากตอนนี้ขายดีมาก
หายาก ครับ
ขายดิบขายดีเกิดกระแสหลายสิ่งหลายอย่าง
ครับ
นี่ตมายังหุ่มจีวรแบบไทยๆเลยเนี่ย
นี่โอ้ไทยอย่างนี้เลยเนี่ยไม่ธรรมดา
ไทยๆ เจริญพร
ถามอาจารย์นิดนึง
ผมงี้มาตลอดอยู่แล้ว
อาจารย์อาจารย์ดูเรื่องเรื่องบุพเพไหม
ไม่ดูก็ต้องไปย้อนหลัง
ถามอาจารย์นิดนึง
พลาดไปแค่วินาทีเดียวยังรู้สึกแย่อุ๊ยตายตายลืมวันนี้มันพุธนี่
อ่ะ
ตายแล้วนี่สองทุ่มสามสิบแล้วเล่นมาสิบนาทีแล้ว
ครับ
ต้องรีบกลับไปดู
ต้องรีบเลย
ต้องดูใน YouTube เลย
อ่ะ
YouTube ก็ชอบมีจอเล็กๆไม่ได้ดังใจเลยใครทำอะไรมิดทำมันเต็มๆทำไมต้องมีสับตะไคร้ทำไมต้องมีคอมมงคอมเมนต์
ครับ อืม อ่ะ อ่ะ
ก็เลยนี่เลย Google เลยบุพเพสันนิวาส
Google เลย
อี พี สิบสองวึ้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 ง
โอ้ขึ้นไหม ชัดๆเลย
จอใหญ่จอเต็ม
อืม
ถึงขั้นนั้นนะเพราะว่าโอ้โหดูแล้วมันซาบซึ้งตรึงใจได้ความเป็นไทยรัฐบาลเนี่ยท่านรองนายกพูดเองนะพูดช่องสามเราเนี่ยแหละ
ครับ ครับ อืม อืม
รัฐบาลพยายามทำหลายอย่างปลูกฝังความเป็นไทยรักวัฒนธรรมไทยประเพณีไทยเข้าวัดเข้าวาผ้าไหมไทยอาหารไทย
อืม
เงียบไม่ค่อยรู้สึกรู้สาแต่พอละครที่ทำมาได้อย่างกลมกล่อมมีความทันสมัยมีความพีเรียดย้อนยุค
อืม ในไทยไทย
มีตลกมี comedy มีความเป็นไทย
อืม ครับ
ไม่ต้องรณรงค์เลย
ไม่ต้องลดลง
เขาใส่ชุดไทยไปเดินถ่ายภาพที่วัด
อืม
เข้าวัดเข้าวาทำบุญทำกุศล
อืม
ผ้าไหมอะไรต่างๆขายดีโอ้โหมีคุณูปการนะต่างประเทศก็ให้งบให้อะไรมาดูแลทำนุบำรุง
อืม
ก็เกิดกระแสต่างๆมากมายหลายอย่างก็อยากให้ละครของช่องสามนะ
ครับ
มีโอกาสได้สอดแทรกความเป็นไทยสอดแทรกความรักชาติความสามัคคี
อืม
เข้าไปตรงนี้ให้ได้เยอะให้เกิดกระแสแบบนี้เพราะคนไทยก็กลับมาอ่านหนังสือมากขึ้น
ครับ อืม
โอ้โหไปต่อแถวซื้อจินดามณีแถวยาวเลย
ครับ อืม
เนี่ยบุพเพสันนิวาสขายดีคนไม่อ่านหนังสือก็อ่าน
อืม
มาตรงนี้อีกความเป็นไทย
รู้ไหมฮะอยากจะ รู้ไหมกี่กิโลยาว
กี่กิโลฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้า
ครับ พระอาจารย์ครับเดี๋ยวพักสักครู่เราไปดูเรื่องปอบไหมนี่
ฮะ
นี่นี่
ยังมีอยู่อีกเหรอ
ปอบนี่
ปอบยิบ
ปอบยิบ
เป็นอย่างไรเนี่ย
พักสักครู่เดี๋ยวไปดูกันครับว่าปอบเป็นยังไง โหนกระแสแต่เช้า โหนกระแสแต่เช้า อืม
เจริญพร
พระอาจารย์ครับ
ทำไมฮะ จะซ้อมนกกระเรียนนะฮะ
ไม่ใช่
อะไร
คนสัญลักษณ์ของปอบ
สัญลักษณ์ปอบ
นี่
ที่ไหนอย่างไร
นี่เขาบอกว่าแถวชัยภูมิ
เอาบ้านอาตมาสิ
เอาเป็นยังไงฮะ
อาตมานี่อยู่คอนสารนี่เกิดที่จตุรัสชัยภูมิ
ครับ อืม
ชาวบ้านก็ไม่สบายใจเรามีคนตายในหมู่บ้านเจ็ดศพ
อืม
เป็นผู้ชายห้าเป็นผู้หญิงสอง
อืม
บางมุมหลายชาวบ้านคิดว่าเป็นปอบหรือเปล่า
อืม
ตามความเชื่อคนอีสานกันเอเวลาใครตายไม่ทราบสาเหตุบางทีก็จะคิดว่าเป็นผีร้าย
ครับ
ก็เลยนิมนต์พระอาจารย์สองรูปมาจากนครพนมอำเภอปาปากแต่พระนี่ท่านก็ไม่ได้ค่อยเชื่อเรื่องนี้หรอก
อืม
แต่ว่าท่านมาทำพิธี ขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายสิ่งที่ไม่ดีอะไรที่พูดง่ายๆว่าโยมไม่สบายใจไม่ทราบสาเหตุชัดคิดว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ทางพระนี่ท่านก็มาเขาเรียกว่าสวดมนต์มาขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีแล้วก็ทำพิธีอะไรต่างๆให้โยมได้สบายใจนะก็ทำสี่ทิศเลยทั้งหมู่บ้านมีโปรยมีอะไรต่างๆชาวบ้านหลายคนที่เชื่อเรื่องนี้ก็อ้าวก็มีของมาเซ่นไหว้นะอาจจะผีปู่ย่าตายายสมัยก่อนเนาะคนไทยเรายังไม่ได้ถือพุทธศาสนาก็นับถือเรื่องผีเรื่องอะไร
อืม ครับ
อ้าวก็นับถือไปเป็นความเชื่อนะแต่พระคุณเจ้าท่านก็ มาให้เรียกว่าให้กำลังจิตกำลังใจ
อืม
สวดมนต์ให้ ขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากความรู้สึกนั่นแหละถ้าจริงๆแล้ว
อืม
จากความรู้สึกจิตใจก็มาออกรายการของเราด้วยนะนี่นะท่านก็บอกแล้วว่าก็ไม่ได้เชื่อเรื่องปอบเรื่องอะไรนะ
อืม ครับ
นะแต่ว่าอะไรที่โยมไม่สบายใจพระทำให้ได้อ่าก็สวดมนต์ไปให้กำลังจิตกำลังใจไป
นั่นแสดง อืมนั่นแสดงว่าที่เขามีการด่าว่ากันอีปอบหมายหมายความว่าไงพระอาจารย์
อืม ภาษาอีสานเหรอ
ภาษาอีสานหมายความว่าไง
เนี่ยส่วนมากจะคิดว่าเป็นปอบก็เพราะอย่างเงี้ย
อืม
อาตมาเคยเดินบิณฑบาตรถผัวเมียเขาทะเลาะกัน
ครับ
บักปอบอีปอบบักปอบอีปอบ <laughs> ด่ากันก็เลยคิดว่ามีปอบจริงๆเนี่ย
เออ
ฟังมาตั้งแต่เด็ก
นี่อ่ะ
จริงๆคนละอย่างอันนั้นเป็นคำด่า
ล่ะ ไม่เกี่ยวกันนะ
อุ้ยเซ็นเซอร์ทันไหมเมื่อกี้เนี่ยบักปอบอีปอบเมื่อกี้เนี่ยนะก็ทำอะไรให้สบายใจถ้าไม่มีการเรียกอามิสสินจ้างมากมาย
ครับ
นะก็ไม่ได้ผิดกฎหมายใช่ไหม
ครับคือถ้าอย่าไปหลอกเขาแล้วกันมีอะไรก็พูดตรงไปตรงมานะครับมันเป็นความเชื่อ
อันนี้ท่านก็ทำให้โยมสบายใจนะ
แล้วก็ต้องขึ้นเลยว่าโปรดใช้วิจารณญาณ
ความเชื่อก็ว่ากันไม่ได้เรื่องนี้
ครับพระอาจารย์มาดูเรื่องนึงไหม
ใคร
ที่บอกมีเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งเตะป้า
โอ้โห
ที่ลุงจรูญ
ลุงจรูญซาเล้ง
เสียชีวิตแล้ว
อ้าว
โอ้โหนี่เรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นที่ฮือฮาในโซเชียลแล้วก็สื่อมวลชนและประชาชนให้ความสนใจอย่างยิ่งที่ที่บอกว่าไอ้จอร์จเนี่ยไปเตะลุงตายแล้วครับ
เสียชีวิตเลย
ลุงแปดสิบกว่าพระอาจารย์เกิดขึ้นในท้องที่สถานีตำรวจนครบาลห้วยขวางขณะนั้นเนี่ยลุงเนี่ยฮะขับรถซาเล้งปกติแล้วปรากฏว่าไปเกี่ยว
เก็บของเก่าอายุเยอะแล้วก็ยังทำมาหากิน
แปดสิบกว่า
ไม่เกี่ยวเลยไม่ได้ตั้งใจ
นี่แหละสำคัญเลยฮะ
เราจอจะมาเตะมีประโยคนึงไม่รู้พูดจริงหรือเปล่า
ว่า
ไม่รู้ว่าเป็นคนแก่ด้วยตอนนั้น
อืม
โอ้โห ตาน่าจะดีนะตัวเองอายุยี่สิบเอ็ดเห็นคนแปดสิบกว่ามาเตะจนตกซาเล้ง
อืม และที่สำคัญเนี่ยในคดีนี้สำคัญนะครับพนักงานสอบสวนสน.ห้วยขวางและผู้กำกับโรงพักห้วยขวางต้องไปดูนะว่าท่านตั้งข้อหาอะไรบ้างเพราะขณะนี้ตัวของลุงจรูญถึงแก่ความตาย
อืม
ต้องเรียกจอร์จมาแจ้งข้อกล่าวหานะครับเป็นความผิดอย่างไรเรื่องนี้นะฮะ พระอาจารย์
เชิญก่อน
ถามนิดนึงจอร์จบอกโอ้ผมสำนึกผิดแล้วจะบวชเนี่ยอาจารย์ว่าไงมันหักล้างในความผิดได้ไหม
แม่ที่จริงกฎแห่งกรรมมันก็หักล้างกันไม่ได้นะในทางพุทธศาสนานี่ดีส่วนดีนะชั่วส่วนชั่ว
ครับ
นะทำคดีอะไรต่างๆไปแล้วนี่ที่จริงบวชไม่ได้เลยนะ
ครับ
คุณเป็นหนี้หนีมาบวชหรือเปล่าคุณมี คดีต่างๆติดมาหรือเปล่าที่จริงก็ห้ามบวชอยู่แล้วนะฉะนั้นจริงๆแล้วอุปัชฌาย์ก็ก็ต้องเช็คตรงนี้ด้วยแต่ว่าละก็อนุโมทนาสาธุเรื่องจิตใจที่
อืม ครับ
อยากจะบวชอยากจะชำระจิตใจเพราะว่าเห็นว่าก็ก่อคดีมาตั้งแต่อายุสิบสามเลยเป็นเด็กเลย
อืม
นะปีห้าสามฆ่าคนโดยตั้งใจปีห้าแปดทำร้ายร่างกาย แล้วก็นี่สิบสี่มีนาก็เตะลุงจรูญนี่อีก
อืม
ฉะนั้นแล้วก็สามครั้งแล้วแหมถ้าถ้าได้รับโอกาสนะ
ครับ
ถ้าอะไรแล้วต่างๆก็อยากให้สำนึกให้ได้แล้วก็มาบวชชำระจิตใจแล้วก็เป็นคนใจเย็นเถอะจะได้ไม่สร้างความเดือดร้อนเสียใจให้กับลูกหลานของลุงจรูญที่ขับซาเล้งท่านนี้
ต้องบอกว่าในทางกฎหมายนี่คือถ้าสำนึกจริงๆรับสารภาพก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวของจอร์จเอง
อืม
ถ้ารับสารภาพลดโทษให้กึ่งหนึ่งแล้วต้องมีการเยียวยาผู้เสียหายด้วยนะครับคือบรรดาทายาทของเขา
โอ้โห
แต่ตอนนี้เขารับรับไม่ได้ในเรื่องของการที่เอ่อไม่ไปดูแล และที่สองก็คืออยากรู้ว่าตำรวจทำอะไรบ้างแล้วดังนั้นต้องบอกกับตำรวจทายาทของลุงเขานะครับว่าท่านก็มีสิทธิ์ในการเรียกร้องค่าเสียหายคือค่ารักษาพยาบาลและค่าสินไหมทดแทน
เจริญพร
แล้วก็ที่สำคัญก็คือค่าใช้จ่ายใดๆที่จ่ายไปถ้าตัวจอร์จเนี่ยไม่ไปเยียวยาเขานะโอกาสรอน้อยครับ
นะจอร์จแล้วก็ทุกคนเลยนะที่ดูรายการอยู่นะขอให้ใจเย็นๆไม่ว่ามีอะไรจะเกี่ยวจะ เดินเหยียบเท้ากันอะไรไม่ได้ตั้งใจต้องขอโทษให้อภัยกันขอที่ไม่เสียก็คือขอโทษ
ครับ
ให้ที่ไม่เสียก็คือให้อภัย
ครับ
เราเป็นเด็กเป็นเล็กด้วยไปทำร้ายผู้หลักผู้ใหญ่จนเสียชีวิตนะเรามาสำนึกทีหลังนี้มันน่าเสียดายฉะนั้นขอให้คิดได้ตั้งแต่ตอนนี้แล้วก็เป็นคนดีดูรายการเราแล้ว
ครับ
ได้ก็คิดทางกฎแห่งกรรมจากอาตมาทางกฎหมายจากพี่สงกรานต์แล้วก็ขอให้ไปปรับใช้ในชีวิตให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเองต่อไป
ไม่มีว่าคำว่าสายเกินไปครับท่านผู้ชมครับก็ได้เวลาอันสมควรแล้วครับและพบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีทางช่องสามสิบสาม HD ครับ
โหนกระแส
แต่เช้า
พบกันวันอาทิตย์หน้าเจริญพร
สวัสดีครับ